สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง พบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะวันนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งฮักจอนฮักเพงเอ้ยฮักแพงฮักจอนพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ้านฮักแพง มื้อนี้เพิ่นมานมาลินดาลินไทน์เนาะแม่
ขอบคุณพ่อแม่ FC
อ๋อมาอะไรกันแสนแตก
ถูกไหมแม่เขียนถูกไหมดีใจ
ถูกค่ะแม่
ใจครับไม่เป็นไร
มาลัยเงินแสนแตกค่ะวันนี้จากบ้านฮักน้องฮักแพงเหรอคะแม่
ค่ะ
ปาดจากบ้านฮักน้องฮักแพงพี่น้อง มื้อนี้มาลัยเงินแสนแตก วันวาเลนไทน์ค่ะหมานพี่น้องมื้อนี้มือหมานเพิ่น
ต้องไม่มาลูก เอามาทางด้านหนาได้ปรากฏ
ไม่ได้แค่นี้แหละจบนั่นแหละนั่นแหละจบ
นี่ตัวเขาเขียนอยู่ทางเขาเนี่ยแค่ขอยาวๆตรงๆเลยมาลูกไม่งั้นนะมันเบี้ยว เบี้ยวเลยมันตี
สอนพี่น้อง
งองอมาเลิศชอบตรง
โอ้ย
แม่จะไปหาอีกดอกกดมันงอ
ๆหนูไม่ชอบงอนะหนูชอบตรง
ไม่ชอบงอ
ใครจะชอบงอล่ะ เออ มักงออยู่
อะไรมันก็งอหมด
ไม่เว้ย ทำอะไรโดยพี่เปาค่ะวันนี้สะออนพี่น้องเงินแสนแตก
เฮ็ดให้มันสิบ่ทันแม่แหม่มสิมางมเศร้ากับแม่การกับบ่แล้ว
อีหลี แป๊บเดียวนี่นี่คันเล่นนี่คือบึ้มบึ้มบึ้มแป๊บเดียว ปังในวันวาเลนไทน์ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไปได้มา ให้มาแสนหนึ่งก็ได้กลับขึ้นแสนล้านพี่น้องเอ้ยสะอ่อนวาสนา
5,000มันบ่เป็นแหลกมันตื่น
ไปพี่น้องยังหาเบิ้งตอนขึ้นห่านนะคะเดี๋ยวสิทายให้พี่น้องเบิ้งตอนน้องขึ้นห่านนะพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง บัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าฮ้านค่ะ อันนี้ส่งน้องขึ้นเวทีแล้วค่ะพี่น้อง ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าฮ้านเนาะค่ะเนาะ ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหน้าเวทีค่ะ ไปดูวินาทีน้องรับมาลัยแสนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถึงขั้นน้ำตาแตกพี่น้อง ดีใจนำ ดีใจนำน้องนำนุ่งค่ะ
เสียงซอมาใจ จักแม่นผู้ใดที่สงสาร อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า คนคอยโทรหาอยากเห็นหนุ่มตาลม แววแต่เสียงอ้ายสีซอฝาก แววแต่เสียงอ้ายสีซอฝากส่ง อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนก็ท่าก็หลงมนต์เวที คนก็ท่าก็หลงมนต์เวที คือเป็นไงมื้อนี้ก็ซออ้ายส่งมา เหมือนกับว่าโดนนัดกันเขาเป็นหลงห่วงนำซอเจ้า สาวในบ้านก็ถือกันเนาะพี่ สาวในบ้านก็ถือกันเนาะพี่ ถ้าผมบอกพี่ก็ซออ้ายบ่ดัง เหลือหางตั้งใจเชื่อแน่นอน ญาติบ่เป็นอันผิดห่วงนำซออ้าย มักใจละอ่อนอีออ สาวอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สบายหลายหาวแท้พี่ สบายหลายหาวแท้พี่ จังแม่นอ้ายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากเห็นอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเขยพ่อ เอาคนสีมาเป็นเขยพ่อ เอาไว้คอยขอละสีซอกหลอกนอน เสียงอ่อนยามนอนยามนั่ง เสียงอ่อนยามนอนยามนั่ง มาเป็นบักคักบัดยามอ้ายบ่สี ซอแม่พี่สีส่งสาวลม ซอแม่พี่สีส่งสาวลม หนูใจรอซอ ส่งซอ นอเสียงเสือ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สานต่อผลงานเพลงนี้ค่ะ เอาใจคนมักม่วนในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ งานอะไรเดือขอ ลุกขึ้นมาฟ้อนมายาวนำกันเลยค่ะ บอกรักพี่ไดโนเสาร์ ภูเวียงน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานไหม ปีกลายอ้ายจำนะ หลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาน้องดีถึงใจอ้ายซ้อน อ้ายซ้อน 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 ได้นอนให้รักสลาย เขาได้กายหาอ้ายก่อนนางขอระหลีกทางให้เขาซ้อน ให้เขาซ้อน เออละเด้อ ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงพี่น้องร้อยเอ็ดนะคะ งานถ้าไม่เคยไปด้วยกัน อ้ายถูกลืมวัน สองเฮานั่งเบิ่งเดือนกาย ดอกคูณอ้ายเด่น เรียกหมูให้น้องปีกลาย อยากมาสลายงานไหมปีนี้น้องเรา บอกรักพี่ไดโนเสาร์ ภูเวียงน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานไหม ปีกลายอ้ายจำนะ หลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาน้องดีถึงใจอ้ายซ้อน อ้ายซ้อน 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 ได้นอนให้รักสลาย เขาได้กายขาอ้ายก่อนนางขอระหลีกทางให้เขาซ้อน ให้เขาซ้อน เออ ละเด้อ